นี่นะคะ เป็นบ้านของ Wiriya ค่ะ น้ำเวลาฝนตกมันจะตกลงมาตรงนี้นะคะ ตกลงมาตรงนี้แล้วน้ำก็จะมาท่วมเจิ่งนองตรงนี้เต็มค่ะ แล้วผักที่ปลูกไว้ ผักที่ปลูกไว้เนี่ยก็จะเฉาน้ำตายค่ะ ทีนี้ตั้งแต่ Wiriya ทำธนาคารน้ำมานะคะ จะอธิบายให้ฟังว่ามันมีประโยชน์อย่างไรกับการทำธนาคารน้ำค่ะ นี่คือส้วมนะคะ นั่นบ่อกลางเก็บส้วม แต่ว่าน้ำทิ้งที่เอามาเนี่ย เราก็ทำธนาคารน้ำนะคะ นี้เป็นที่เก็บน้ำในห้องน้ำค่ะ น้ำทิ้ง แต่อันนี้เป็นที่เก็บน้ำฝนค่ะ และที่ Wiriya บอกว่าได้ทำธนาคารน้ำไปเพื่อเก็บกักน้ำ นี่นะคะ ลงไปข้างล่างนี่นะคะ เจ็ดห่วงค่ะ แล้วนี่อีกสามห่วงเพื่อทำปลูกต้นไม้แบบนี้นะคะ ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่ะ ข้างล่างก็เก็บน้ำ ข้างบนก็เอาไว้ปลูกผักค่ะ เพราะว่าที่ดินบริเวณนี้เมื่อก่อนนะคะ ว่าทำไมต้องทำธนาคารน้ำ เพราะว่าฝนตกแล้วมันมาขังตรงเนี้ย พืชผักตาย แต่ตั้งแต่ทำธนาคารน้ำช่วยได้เยอะค่ะ แล้วและที่บอกว่ายังไม่แล้วเสร็จจริงๆมันแล้วเสร็จไปแล้วสองอันนะคะ แต่ที่ต้องทำเพิ่ม แล้วยังไม่แล้วเสร็จต้องการให้ดูการถ่ายทำขั้นตอนค่ะ ก็เลยยังไม่แล้วเสร็จแต่ที่เสร็จแล้ว อันนี้ก็อีกอันนึงนะคะ พอฝนตกลงมา มันก็จะไหลมารวมกันตรงนี้ นี่คือห่วงที่สองที่ทำเห็นไหมคะ แต่เมื่อก่อนที่ไม่ได้ทำธนาคารนะคะ ตรงเนี้ยจะนองไปด้วยน้ำแล้วพืชผักก็จะเสียหาย แต่ตั้งแต่ทำธนาคารน้ำช่วยได้เยอะค่ะ เนี่ยค่ะ มาดูว่า เนี่ยค่ะ พอเมื่อก่อนนะคะ ที่เราไม่ได้ทำธนาคารเพิ่ม ที่เราต้องทำเพิ่มเพราะอะไรรู้ไหมคะ น้ำที่ฝนตกจากบ้านของพี่ชายนะคะ พอมันลงมา มันจะชะล้างหน้าดินเนี่ย ไหลเอาดินลงไปตรงนู้นหมด ก็เลยต้อง มาทำธนาคารน้ำเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอัน เพื่อเวลาฝนตกลงมา แล้วเราก็จะให้มันไปไหลลงสู่ธนาคารน้ำตัวที่ว่าจะทำค่ะ เพื่อให้มันได้ไหลไปตรงนั้น แต่ที่ถ่ายทำให้ดูอ่ะ เพราะว่าที่ต้องถ่ายทำให้ดูเนี่ยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายให้แล้วเสร็จ เพราะว่าต้องการให้ดูขั้นตอนการทำ เพราะเราทำเอง เราไม่ได้จ้างใคร มันต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์กว่าจะแล้วเสร็จนะคะ ต้องลงไปร้อยแปดสิบความลึกนะคะ แล้วก็ห้าห่วงยางนะคะ กว่าจะทำเสร็จ ก็เลยต้องใช้เวลา เพราะเราทำเองเป็นผู้หญิงเนาะคะเนาะ จะให้มันแล้วเสร็จก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยถ่ายทำขั้นตอนของที่แล้วเสร็จให้ดูค่ะ โอเคค่ะ